โอ้ยเพื่อนลิโป้มันเยอะ มันเยอะเพื่อน แยกดันดีกว่า เพื่อนแยกดันดีกว่า เพื่อน บอกเลยว่าสมควรแยกดันเป็นอย่างยิ่ง เฮ้ย อย่าเข้าไปในป่า กลางกลางกลางเพื่อน กำลังจะโดนลุมแล้ว คุณแม่ ล่างก็เอ้ยพี่โป้ใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใครอะไรกดไลค์ให้ด้วย เดี๋ยวเด้อ เล่นเกมอยู่ครับ เพื่อนฝากกดไลค์อะไรตอนนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิโป้ อือ เฮ้ยเกือบตาย อุ้ยเสียวเสียว เพื่อนเพื่อนถอยก่อนถอยถอยถอย ถอยก่อนครับ ถอยก่อนถอยก่อน ตายแล้วตายแล้ว รู้สึกว่า ทีมนู้นเล่นดีว่ะ ซานิสเฮ้ยอย่าไปอย่างนั้น โอ้ยลึกเกินอ่ะ อือ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋ากันเลนดันเลนหน่อยดันเลนหน่อยเพื่อน ดันเลนหน่อย เดี๋ยวจะยิ่งเสียเปรียบนะ เทล โอ้ยเทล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 รีบช่วยเทลก่อน เทลไม่ไม่นะ คุณแม่ ทุกคน เฮ้ย สู้ไม่ได้ว่ะ พลาดพลาดพลาด ตอนนี้พลาดมหันต์มาก ต้องแยกดันบ้างแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมแยกดันดีกว่า ถ้าบวกเยอะแบบนี้มันยื้อแน่นอนอ่ะ อย่ามัวแต่บวกเพื่อนใจเย็น อย่ามัวแต่บวก ดันเลนก่อน เดี๋ยวผมจะดันเลนแล้วเพื่อนเพื่อนเราเน้นบวกเกินอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเวน มันมาว่ะ กลับ มันกล้าเข้าขนาดนี้แสดงว่ามันมากันเยอะ ไม่บวกกันดีจังวะ ไม่รอของกันก่อนล่ะ คุ้มกันลำบากมาก โอ้ย สอง โดนตัดจังหวะแล้ว โอ้ย ล็อกขาป้อมเลยอ่ะ ห่างเพื่อนไม่ได้แล้วมั้ง สงสัยแยกดันไม่ได้ เพื่อนมันไม่กันเลนเลยอ่ะ ทีมเราไม่กันเลนเลยอ่ะทุกคน ไม่ค่อยดันกันอ่ะมัวแต่บวก ผมแท้งตัวเดียวก็คงต้องคอยดู ตัวบางๆสินะ ทำยังไงดี ซานี อย่า อย่าทำงาน อย่าเข้าไปอย่างงานเพื่อน จ้า อุ้ย ซันนี่ทำไมเข้าไปอย่างนั้นวะ จะตัดจังหวะช่วยก็ไม่ได้อ่ะ มันมาเยอะมาก มีแต่ตัว skill หยุดอ่ะ เวน ตัวจับตัวหยุด สามตัวแหละ ตัวจับตัวหยุดสามตัว สู้ไงวะเนี่ยตาเนี้ย โอ้ย late game แล้วเนี่ย สิบห้านาทีแล้วยังไง ผมว่าตานี้แพ้แน่นอนเลยทุกคน <laughs> ดูทรงแล้วแพ้แน่ ไปเล่นให้ดีที่สุด ตานี้อาจจะเป็น สักตาหนึ่งแล้วกันนะครับที่ว่า อาจจะเล่นให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดผมแพ้จะแพ้ยังไง <laughs> ส่วนใหญ่ลงแต่อันที่ชนะนะ อุ๊ยห้ามจับไม่ให้จับหรอกเว้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน อุ้ยเยอะเยอะ สถานที่ตายไปแล้วเพื่อนเราตายไปแล้ว เยอะจัดเยอะจัด ช่วยล่างนะจะได้คิว ยังไงบนก็กันไม่ได้ หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่มาช่วยเลย กลับเลยกู อุตส่าห์เข้า ไม่มาช่วยเลย ต้องจัดการกลางให้ให้ได้ก่อน เชี่ยมันมาว่ะ โอ้ ทีมดูกลางหน่อยสิจ้า แย่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ ลิปโป้ทำไมไม่โหดเลยอ่ะ เคยเจอลิปโป้บางบางตาบางคนเล่นโคตรโหดเลย ตอนนี้เจอลิปโป้ไม่โหดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือแพ้ แพ้ไปดีเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไง <laughs> คิดแผนไม่ออกจริง เราตำแหน่งโรมมิ่ง ถ้าตัวฟาร์มเราเกิดก็คงโอเค ทีมเรามันไม่ค่อยดันเลยอ่ะ เสียเปรียบตั้งแต่แรก น่าจะแยกกันดันเอาของก่อนเนาะ อ้าว เราได้ เอ็ม วี พี ซะด้วย ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ไม่รู้จะช่วยทีมยังไง ช่วยได้แค่นี้แหละ ดูสกอร์ โอ้โห โอ้ เสียงเพลงเข้ากับตรุษจีนจริงๆ ใกล้ตรุษจีนแล้ว โอ้โห เทล เทลตายแปด มีด โอ้ ตัวฟาร์มเราตายแปด ปะโถ โอ้ ลิปโป้ ลิปโป้ตายสิบเอ็ดทุกคน แสดงว่าลิปโป้ฝึกหัดเนี่ย เออ ลูกลิปโป้ออกของวันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอเห็น เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ ฝั่งนู้นแวนอย่างเกิดอะ ของฟูมากเลยอะแวน อืม โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาเล่นซูเปอร์แมนฮีโร่ตัวโปรดลงแรงอีกเช่นเคยนะครับ ตานี้ก็เป็นตาที่แพ้ให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> ว่าคงต้องมีแพ้บ้างนะครับในการลงแรงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะได้ อาร์ เซเว่น มาทำคอนเทนต์แนววิบากให้กันดูแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะสลับทำนู่นทำนี่ให้ทุกคนได้ดูไปพลางๆไปก่อนนะครับ มีอะไรดีก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ see you bye.